ท่านทั้งหลาย ขอท่านจงหมั่นอบรมตนไว้ว่า เราจักไม่ยึดถืออายตนะภายใน อันได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เราจักไม่ยึดถืออายตนะภายนอก อันได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส สิ่งที่กายสัมผัส และสิ่งที่ใจนึกคิด เราจักไม่ยึดถือสัมผัส เราจักไม่ยึดถือเวทนา เราจักไม่ยึดถือขันธ์ทั้งห้า เราจักไม่ยึดถือโลกนี้และโลกหน้า สิ่งใดที่เราได้เห็นแล้ว ได้ยินแล้ว ได้ทราบแล้ว ได้รู้สึกแล้ว ได้แสวงหาแล้ว ได้เที่ยวไปด้วยใจแล้ว เมื่อเราไม่ยึดถือสิ่งเหล่านั้น ความรู้สึกอันเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น จึงจักไม่มีแก่เรา ท่านทั้งหลาย บุคคลย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยความหมั่นเพียรปฏิบัติ ด้วยปัญญา ด้วยธรรม และด้วยศีล ไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยตระกูล หรือทรัพย์สมบัติอันใด